เราจะมาตัดใบมะเขือกัน เราจะตัดใบมะเขือใบใหญ่ๆออก เพื่อเขาจะได้ไม่ไปเลี้ยงใบ เขาจะได้มีดอกแล้วก็ลูกจะได้ดก ตัดใบใหญ่ออกกัน ใบใหญ่ๆเหลืองๆ ไม่งั้นก็จะไปเลี้ยงใบหมด แล้วลูกก็จะไม่ดก ถ้าตัดใบใหญ่ออกก็ เขาจะได้ไป พอเวลามีดอกเข้าเขาจะได้ไปเลี้ยงลูกให้มันใหญ่ หนอนป่องมันชอบกิน หนอนป่องมันกินแล้วยอดมันจะเหี่ยว อันนี้ต้นน้อยนา มะเขือเราก็ปลูกไว้เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่า ปลูกไว้พอได้กิน แต่ช่วงนี้หนอนจะลงเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยา เราไม่ได้ใช้สารเคมี เราใช้เป็นยาชีวภาพ มันเป็นแค่ยาไล่แมลง เราต้องฉีดทุกวัน เราปลูกไว้กินเองเราก็เลยไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เราใช้เป็นชีวภาพ ที่เราหมักเอาเองเป็นพวกจุลินทรีย์ พอเรากินเองอ่ะมันไม่งั้นมันสะสม สะสมพวกสารเคมีอ่ะ แต่เราต้องคอยแต่งเอาหน่อย แต่ช่วงนี้มันเราฉีดยาทุเรียนไง แล้วคราวนี้ตัวแมลงมั่งหนอนมั่งเขาก็จะหนีจากต้นทุเรียน เนี่ยดู เดี๋ยวจะตัดหนอนให้ดู หนอนตัวใหญ่มาก อืม ใหญ่จริงๆ เขากินนะช่วงนี้เพราะว่าเขาหนีจากสวน ทุเรียนมา เพราะทุเรียนตอนนี้ฉีดยา ฉีดยาทุเรียนมั่งอะไรมั่ง คราวนี้มะเขือมันก็ไวต่อตัวแมลงตัว หนอนอยู่แล้ว เราก็คอยดูแลเอา เพราะว่าเราต้องกินทุกวันเนาะ กินดิบมั่งอะไรมั่งถ้าเราฉีดยาฆ่าแมลงมันก็ไม่ไหวอ่ะ เรากินทุกวัน นี่มะนาวค่ะ มะนาวก็ดกอันนี้เริ่มจะวายแล้ว ทุเรียนเล็กเราก็เริ่มเพิ่งเริ่มลงไว้บ้าง ทุเรียนใหญ่เราก็มีแล้ว อันนี้ก็ลงเพิ่มไป เนี่ยดูหนอนมันกินยอดโกนหมดเลย ยอดไม่มีเหลือเลยมะเขือ อันนั้นทุเรียนใหญ่เรา ทุเรียน มะนาว เนี่ยหนอนมันกินยอดแห้งหมด รกหน่อยตัดหญ้าไม่ทัน หน้าฝน หญ้าขึ้นเร็ว สองวันสามวันหญ้าก็หนาแล้ว หนอนมันกินกอ หนอนมันกินยอด นี่ทุเรียนเล็กเราเพิ่งลง เล้าไก่เรา มีไก่ ทีแรกมีเยอะให้เขาไปหมด แบ่งกันไปเลี้ยง อันนี้น้องต่ายยังไม่ได้ทำความสะอาดกรง น่ารัก <laughs> น่ารักมาก ชอบค่ะชอบ เลี้ยงไว้ดูเล่น อันนี้จะทำกรงให้เขาใหม่ ให้เขาวิ่งได้กว้างๆหน่อย อันนี้วิ่งได้น้อย นี่มะกอกดกมากค่ะ มะกอก